สวัสดีครับ ไอเจตตรวจบัญชี สวัสดีครับ ครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้ ระบบ Facebook ได้ทำการอัปเดตใหม่ครับ มีไผเจอปัญหาคือผมบ่ครับ เมื่อวานนี้นะครับผมสำหรับการเข้าไปใส่งาน Facebook และกับเพจนะครับผมในการถ่ายทอดสดวิดีโอ แล้วก็การตัดต่อคลิปเอาไปลงนะครับ พี่น้องครับ กะเวลาเขาลงแล้ววิดีโอของเรานั้น เหมือนว่ามันจะบีบนะครับ บีบเหมือนว่าไม่เต็มจอขาดครึ่งนะครับวิดีโอของเราขาดครึ่งครึ่งด้านบนครึ่งด้านล่าง แล้วก็ทำให้วิดีโอของเรามันไม่ชัดบีบตัวลงนะครับ มีไผเป็นคือผมบ่ครับ สาเหตุเกิดจากนะครับ ผมที่ผมไปศึกษารายละเอียดเนาะครับเนาะไปศึกษาแล้วก็ไปดูของเพื่อน ที่ ทำคลิปเรียวด้วยกันนะครับผมแล้วก็ไปศึกษาระบบ Facebook นะครับ เกิดจาก Facebook นี้เมื่อวานนี้ไม่เสถียรนะครับ มีคนใช้เยอะ แล้วก็ระบบอัปเดตของ Facebook กำลังอัปเดตนะครับผมทำให้วิดีโอที่ลงไปของเมื่อวานนี้นะครับผม มันก็เลยเกิดปัญหาวิดีโอ บ่ชัดนะครับผมกะ เลยแก้ปัญหาโดยการลบวิดีโอที่ลงเมื่อวานนี้ออกให้เบิดครับ แล้วก็มาตัดต่อใหม่ครับผม ครับผมฝาก ทุกท่านไปอัปเดต Facebook ของตัวเองด้วยนะครับ